มาแล้วจ้า วันนี้มาคะ มาอะไรจากใครคะ หมื่นหนึ่งของพ่อจ๋าเหรอคะนี่ Happy Valentine's Day จากพ่อจ๋านะคะ อันนี้ของยาอ้อยออสเตรเลียค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ในความรัก เอา ไปแล้ว เอ๊ <laughs> มาแล้วจ้า วันนี้มาคะ มาอะไรจากใครคะ หมื่นหนึ่งของพ่อจ๋าเหรอคะนี่ Happy Valentine's Day จากพ่อจ๋านะคะ อันนี้ของยาอ้อยออสเตรเลียค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ในความรัก เอา ไปแล้ว เอ๊ <laughs>
เราจะจะบริจาคเท่าไหร่เดี๋ยวลูกนะตักขึ้นไปกราบไหว้ว่าจะเป็นบุญนะลูกนะ
ก็ซ้ำดีละ เอาเอาช่วงนี้นะครับเป็นช่วงวินาทีทองครับพี่น้องครับมารุ่นโชครางวัลใหญ่น้ำกันนะครับผมมีทั้งตู้เย็นมีทั้งตู้เสื้อผ้านะครับผมมีทั้งอ่า อย่างในหลายอย่างเอามาแล้วพระเอกกับนางเอกเข้ามาดีครับเอาสวดๆน้องโอ๊ตฉลองชัยน้องแก้วธิดาครับ เอาบอกกับพี่น้องกันบักละ
รู้จักไหมว่าอานิสงส์
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับทุกคนครับผมโอ๊ตฉลองชัยหมอลำเสียงผมโอ๊ตพงศกรร้านพี่น้องวัดศรีสะเกษนะครับ
พระพุทธองค์บอกเอาไว้
ค่ะเพื่อลิดาหมอลำเสียงหกนกพงศกรขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษสุขุสุขคนค่ะ
ไม่พ้นนะลูกนะขอบคุณขอบคุณนะลูกนะเพียงเราไป
เอาพี่น้องมาดีช่วงนี้นะครับ ผู้ใดอยากถ่ายรูปนะครับบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับช่วงนาทีทองน้ำกันนะครับผมไปจบ
มาแล้วจ้า วันนี้มาคะ มาอะไรจากใครคะ หมื่นหนึ่งของพ่อจ๋าเหรอคะนี่ Happy Valentine's Day จากพ่อจ๋านะคะ อันนี้ของยาอ้อยออสเตรเลียค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ในความรัก เอา ไปแล้ว เอ๊ <laughs> มาแล้วจ้า วันนี้มาคะ มาอะไรจากใครคะ หมื่นหนึ่งของพ่อจ๋าเหรอคะ นี่ Happy Valentine's Day จากพ่อจ๋านะคะ อันนี้ของยาอ้อยออสเตรเลียค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ในความรัก เอา ไปแล้ว เอ๊ <laughs>
ดังแม่